สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้พามาชมรถไถรุ่น L3608SP นะครับ คันนี้มีใบดันหน้านะครับ แล้วก็ผานพรวนช้าง พื้นฐานรถเป็นรถไร่นะครับ หลักๆก็จะเป็นสีเดิมๆด้านบนนะครับ สีเดิมๆสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบ ท่อนคลัตช์เหมือนจะยังไม่เคยตัดนะครับ สีเครื่องอะไรก็เดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิม ก็จะมีเก็บคานใบดันนะฮะด้านล่าง ยางหน้าพอใช้ได้นะครับ ยางหลังลูกค้าก็เพิ่งเปลี่ยนมา ก็โอเค สภาพยังโอเคครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาก็มีเก็บสีนะครับ โดยทั่วไปก็ยังถือว่าสมบูรณ์ดีครับ รถไม่ช้ำ ด้านท้ายเป็นสีเดิมๆนะครับ รถอย่างที่แจ้งไปก็คือเป็นรถไล่ ไม่มีรอยสนิมนะครับ ซีลล้อซ้ายขวามีเปลี่ยนตามอายุการใช้งานนะครับ ห้องโดยสารอีกด้านหนึ่งชุด control ใบดัน control ไฮดรอลิกหลัง สภาพเดิมๆนะครับ สีตัวพวกนี้ก็คือสีเดิมๆ mark โรงงานก็ยังอยู่นะครับ แป๊บไฮดรอลิกเดิมๆ ซีลล้อหน้ามีเปลี่ยนคันส่งหน้าเปลี่ยนไปแล้ว คันนี้ราคา 329,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบดันและก็ผานพรวนครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ น้ำหนักคลัตช์น้ำหนักเบรกปกติ น้ำหนักพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกตินะครับไม่หนัก ระบบเกียร์ shuttle 8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังก็ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายไม่หอนนะครับ ก็ถือว่ารถ สภาพ สมบูรณ์ดีนะครับในระดับของรถ3608รถประมาณปี5758ก็ถือว่าใช้ได้ครับเอาได้ ถ้าสนใจนะครับ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันครับ เบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ